สวัสดีครับอยู่ในช่องคุณพ่อการ์ดไฟอีกครั้งนะครับ เย่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าเป็นสลับกันระหว่าง <laughs> อะไรเสร็จก็เอาก่อนนะ ก็ ดี วี เอส ได้ลองแค่ Shadow นะ วันนี้มาลืนนี้มาลืนนี้น่าจะได้ลอง deck อื่นๆเพิ่มนะครับ อย่างโกอย่างลิงหรืออย่างเกรดเน ทหารเสืออะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ก็เอานี่พ่อสต็อกไว้ก่อนมานะครับ ก็สต็อกเล่นได้สต็อกลองแต่ยังไม่ได้อัดก็มาอัดพร้อมๆกันนี่แหละนะฮะก็ อันนี้จะเป็นโครงที่ยังไม่ได้ใส่ของ ดี วี เอส เพราะฉะนั้นถ้ามี ดี วี เอส แล้วก็จะใส่เป็นฮิวเพิ่มได้เดี๋ยวพ่อแนะนำเพิ่มให้ที่หลังนะครับ กับ deck ผีน้อยเบียทิสนะฮะ เป็น deck profile แรกของเบียทิสที่คุณพ่อทำในภาค V นะ เพราะว่าครั้งที่แล้วคุณพ่อเนียนไม่ได้ทำนะ คุณพ่อทำรวมไปในไดโรส แล้วก็คุณพ่อก็เรื่องอธิบายให้ทุกคนฟังเรื่องเรื่อง heal trigger เนาะก็นั่นแหละนะฮะ อ่ะ มาดูเลยละกันนะครับ กับเบียทิสลองแล้วสนุกสนุกขึ้นเยอะเยอะมากนะ ตัวเริ่มนะครับก็ มันเป็นโครงของไนโรสเนี่ย มันเป็น sleeve ในโรสโครงในโรสคุณพ่อเลย ใช้เป็นไอ้นี่ละกัน เพราะว่ามัน มัน full art เอ้ยเออมัน full art เนาะแค่นั้นแหละเหตุผล อันนี้จริงๆใส่เป็นตัวเริ่มผีน้อยก็ได้นะ แต่ว่า ไม่รู้ มันออกมาหรือยังจะไม่ได้แล้วด้วย ตัวเริ่มแรกมันไม่ใช่ผีน้อยนี่เออไม่ได้ยังไม่ออกเนาะตัวเริ่มผีน้อยไม่มา อ่ะ ถ้าตัวเริ่มผีน้อยมาก็เปลี่ยนเป็นตัวเริ่มผีน้อยนะฮะ แต่คงอีกนานเนาะ เป็นตัวยืน van หลักในตอนนี้แทนในโรดนะครับ เพราะว่าเป็น deck ผีน้อยนะของเบียทิสนั่นเองนะฮะ อ่าหนึ่งหมื่นสองพันมี protect จะเล่นกับ protect สองนะครับ deck นี้ auto van rear เมื่อลงสนาม soul blast หนึ่งหาการ์ดหนึ่งใบจาก drop call ลงช่อง rear เกรดอะไรก็ได้ อีก skill หนึ่ง Continue Vanguard นะครับ การ์ดที่ติด unit ทั้งหมดของเราในช่อง van เอ้ยในช่อง rear และช่อง guardian ที่ติดผีน้อย จะได้รับความสามารถ Intercept และบวกพลัง ห้าพัน บวก shield ห้าพัน นะฮะ แล้วก็ auto vanguard เมื่อ rear guard ของเราถูก retire จากความสามารถหรือค่า cost ของการ์ดใน turn เรา counter blast หนึ่ง call การ์ดที่ติดผีน้อย เกรดต่ำกว่าการ์ดใบนั้นหนึ่งใบ call ลงช่องอ่ะเกรดต่ำกว่าใบนั้นหนึ่งเกรด call ลงช่อง rear สมมติว่าเกรดสามตายจาก skill หรือค่า cost counter blast หนึ่งไป call ผีน้อยเกรดสองผีน้อยเกรดสองตายหาผีน้อยเกรดหนึ่งผีน้อยเกรดหนึ่งตายหาผีน้อยเกรดศูนย์ซึ่ง ซึ่ง นอกจาก heal trigger แล้วตอนนี้ก็จะมี การ์ดที่กลับมาในภาค V นะครับ เป็น promo ใน Myturnz ก็ คลิปนี้ลงในเว็บน่าจะยังไม่ออก อาจจะต้องสั่งตามร้านก่อน หรืออาจจะรอสิ้นเดือน หรืออาจจะไปหาตามงานแข่งใหญ่ๆที่มีบูธ Myturnz ไปออกนะครับ กับ ผีน้อยผีน้อยมิกและครอบครัวนั่นเองกลับมาเป็น เกรดศูนย์ไม่ใช่ trigger นะครับ เป็นเกรดศูนย์เนาะ เกรดศูนย์พลัง ห้าพัน skill บน ยาวมาก auto เมื่อลงสนามในช่อง rear guard ด้วยความ cost เลือกค่า cost หรือความสามารถของการ์ดเรา เอา top deck สองใบลง drop zone จนจบ turn unit นี้รับความสามารถ เมื่อจบการต่อสู้ unit นี้ลบโจมตีหรือ boost retire ตัวมันจิ้ม unit หนึ่งตัวบวกหมื่นก็จะคล้ายๆกับของเก่า ลงจากความสามารถโม่หลุมสองใบ ตัวมันได้ skill เมื่อจบการต่อสู้ที่มันตีหรือ boost ตาย แล้วจิ้มเพื่อนหนึ่งคนบวกหนึ่งหมื่นอีก skill หนึ่ง auto เมื่อจาก drop zone เมื่อ vanguard เราโจมตี ถ้าเรามีการ์ดใน drop zone สิบใบหรือมากกว่า counter blast หนึ่งชุบมันลงช่อง rear นั่นเองก็ทำชุบลงมาปุ๊บ skill บนก็ติดใหม่ <laughs> ก็ทำให้ตีหรือ boost เสร็จตายหา หาหาหาไอ้จิ้มเพื่อนหนึ่งตัวได้ ก็ใส่ไว้สองใบพอมัน deck แกนบูอ่ะมันมันสามารถยิ่งยิ่งผีน้อยแล้ว มันสามารถโมโม deck เจาะจงชื่อได้ง่าย โดยเฉพาะชื่อติดผีน้อยพวกนี้เนาะคุณพ่อติดในรถไว้สองใบนะครับเผื่อฉุกเฉินเบียทิสไม่ขึ้นมันยังพอเล่นได้บ้างอะไรบ้างนั่นเองก็หนึ่งหมื่นสองพันมีมี protect เหมือนกันเนาะ auto vanguard เมื่อ rear guard เราตีสามารถเมื่อจบการต่อสู้สามารถให้ตีหรือ boost สามารถให้มันพลังพลังมันบวก ห้าพัน และเมื่อจบการต่อสู้หรือการโจมตีนั้นให้มันตายได้ อีก เอ้ย ให้มันต้องตายถ้าบวกห้าพันแล้วจบการต่อสู้หรือ ถ้าจิ้มให้มันห้าพันแล้วจบการต่อสู้ที่มันตีหรือ boost ไอตัวนั้นจะตายไม่ใช่บางไม่ใช่สามารถมันจะตายนะฮะ อีก skill หนึ่ง auto vanguard เมื่อมันโจมเมื่อแวนในโลสโจมตี counter blast หนึ่งชุบการ์ดสองใบ ลงมาในคอลัมน์เดียวกันก็คือบนล่าง ไม่สามารถลงลงขวาซ้ายได้ ได้แค่บนกับล่างนะฮะ แล้วก็ตัวที่โดดลงมา และตัวอ่าและตัวในโรสจะบวกหมื่นไม่ใช่ตัวที่โดดมา ตัวน้องจะบวกหมื่นเนาะใส่ใส่มังกวงกระดูกไว้คู่หนึ่งก็พอเนาะก็ continue บนมือไม่สามารถ call ได้ ไม่สามารถ call ลง rear แล้วก็ไม่สามารถ call ลงช่อง guardian ได้ด้วย อีก skill หนึ่ง auto เอ้ย continue rear van rear เหมือนกันนะครับ ใน turn เล่า ตัวมันจะบวกพลัง สองพัน ต่อการ์ดใน drop ทุกๆ หนึ่งใบก็ ตัวตีแรงที่สุดใน deck นี้แล้ว สุดท้าย auto rear guard นะครับ เมื่อมันจมเมื่อจบการต่อสู้นี้โจมตีมันจะระเบิดตัวเองหรือมันจะตายก็คือ combo ต่อกับบีอาทิสได้นั่นเองนะฮะ แต่ว่าใส่แค่คู่เดียวพอเนาะอืมเกรดสองจะเป็นแก๊งผีน้อยซะเยอะคราวนี้ก็ใส่เป็นเจ้านี่จากตอนนู้นที่เราใส่แค่ใบสองใบเนาะก็จะใส่เต็มนะครับ กับผีน้อยเจสซี่ เก้าพัน ชีวพันธ์ continue เอ active จาก drop zone retire rear guard เราสองใบ ชุบตัวมันลงช่อง rear อีก skill หนึ่ง auto rear guard เมื่อมันโจมตีให้พลังมันบวก ห้าพัน และเมื่อจบการต่อสู้นั้นมันจะตายนะครับ ถ้าไม่เคยหงาย dam จาก skill ของเจสซี่จะได้หงาย dam หนึ่งก็ combo ต่อจะได้ตายปุ๊บได้หงาย dam หนึ่งหงาย dam หนึ่งเบียทิส counter blast หนึ่งชุบเกตหนึ่งต่อนั่นเอง เกรดสองอีกใบเป็นตัวที่ที่ผมคิดว่ามันใช้ง่ายตั้งแต่ต้นเกมเลยเป็นตัวช่วยโม่กับโคลัมบากนะครับ deck นี้มันไม่จำเป็นที่จะต้องมีการ์ดในหลุมเยอะๆเหมือนไนโรสหรือเหมือนโคคิวทัสมันมันขอแค่มีในมีผีน้อยตรงสายได้อะ มันก็พอใจแล้วมีมังกรกระดูกมีผีน้อยสองผีน้อยหนึ่งผีน้อยศูนย์ก็พอใจแล้ว เพราะฉะนั้นไอ้นี่มาก็เลยเป็นตัวทำให้เราโม่มังกรกระดูกได้หรือโม่ผีน้อยโม่เบียทิสโม่ใครก็ได้นั่นเองก็จะเป็นโคลัมบาด เก้าพัน ชิวพัน auto van rear เมื่อลงสนาม blast หนึ่งหาการ์ดหนึ่งใบจากกองส่งลง drop zone แล้วเราชุบการ์ดจาก drop หนึ่งใบลงช่อง rear นะฮะง่ายมาก ก็ต้นเกมก็จะให้คนลำบากชุบเป็นเจ้านี่อย่างน้อยๆในโรสเราใส่ในโรสมาถ้าเบียทิสไม่ขึ้นในโรสมันยังมีตัวเล่นอื่นนอกจากมังกรกระดูกได้ก็คือเจ้านี่นั่นเองก็เลือผีเนาะเก้าพันเชียวพัน continue บนมือไม่สามารถ call จะเหมือนกันกับมังกรกระดูกเลยจะ call ลง rear หรือจะ call ลงการ์ดก็ไม่ได้เหมือนกันนะฮะ แล้วก็ auto rear guard เมื่อมันโจมตีจะบวกพลัง หมื่นห้าพัน แล้วเมื่อจบการต่อสู้มันจะตายได้จั่วคืนหนึ่งใบเป็นตัวตีแรงบวกมือหนึ่งได้เนาะ ใส่ ผีน้อยผีน้อยอะไรวะ ผีน้อยดาเมียนสี่ใบนะครับ แปดพัน ชิวหมื่นเกตหนึ่ง auto van rear เมื่อลงสนามจากมือหาการ์ดจากกองที่ติดชื่อผีน้อยส่งลง drop zone นะครับ อ่าอีก skill หนึ่งมันเหมือนกันเมื่อจบก่อนสถินี้โจมตีตัวมันจะตายถ้าเราไม่เคยหงาย dam จากดาเมียนจะได้หงาย dam หนึ่งนั่นเอง ใส่ผีน้อยมิกสามใบนะครับก็ติดผีน้อยเปิดห้าสามเนาะแล้วก็ในหลุมมี drop ห้าใบขึ้นไปบวกพลังโจมตี ห้าพัน ใช้ง่ายเนาะ ใส่เป็นเนโกโบน สี่ใบเอามาชุบมังกรกระดูกตอนท้ายเกมหรือกลางเกมที่เราจะปิดได้นั่นเองก็ Active ใน drop zone ถ้าเรามี อ่าทิ้งการ์ดจากมือหนึ่งใบเอาการ์ดใบนี้กับใต้กอง call การ์ดหนึ่งใบ call การ์ดเกรดหนึ่งจาก drop หนึ่งใบ call ลงช่อง rear แต่ถ้ามี drop สิบใบหรือมากกว่า call ได้ไม่สนเกรดเนาะก็จะเป็นตัว call มังกรกระดูกหลังจากที่มี drop สิบใบขึ้นไปแล้ว สุดท้ายใบเนี้ยเอาจริงๆเป็นเป็นตัวแถมที่จะมาใส่ตัวอื่นแทนได้จะใส่เป็น แบนชี่หรือใส่เป็นอะไรก็ได้แต่ว่าคุณพ่อคิดว่าติดไว้ก่อนมันได้ใช้ก็ติดติดไว้ มันเอาจริงๆมันไม่จำเป็นขนาดว่าเหมือนในโลที่ต้องมีแต่ว่า ไม่มีก็ยังพอเล่นได้ถ้าไม่มีก็อาจจะไปใส่ตัวใหม่จาก ดี วี เอส ก็ได้ ก็ตัวโม่เนาะเลสเลียสองใบโม่หลุมห้านะฮะ แล้วก็ trigger คุณพ่อใช้เหมือนในรถเลยก็จะเป็น อ่า ดอ ดอ พี จี สอง แล้วก็ดอเซนแล้วก็คี sentinel สอง ซึ่ง สามารถเปลี่ยนไปใส่เป็นดอ พี จี เต็มสี่ได้เลยนะกับ deck นี้ เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันโม่ไม่เยอะ แต่ว่าก็ติดไว้แค่สองใบเผื่อเล่นไอตัวมังกรโม่ห้า แล้วก็คีธรรมดาแปดนะครับ ถ้าเกิดว่าใส่เป็นคีสิบนั่นเองเนาะ แล้วก็ฮิวสี่ใบ อันเนี้ยคุณพ่อยังใส่เป็นฮิวเก่าอยู่ ซึ่งถ้าได้ฮิวเกรดสามมาแล้ว คุณพ่อแนะนำว่าให้ใส่ฮิวเนี้ยสอง แล้วก็ฮิวเกรดสามสองใบ เพราะว่าฮิวอันเนี้ยมันติดผีน้อย มันฉุกเฉินมันยังทำอะไรได้บ้าง นั่นเองนะฮะ เพราะว่าไอ้เจ้า บีอาร์ทีอ่ะมันบอกว่า rear guard แล้วก็ guardian ไอ้เจ้าเนี่ยมันการ์ดสองหมื่นห้าได้ คุ้มนะ แล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วไอ้แกนบูเนี่ยมันไม่เหมือนกับ deck อื่น ตรงที่มันสามารถที่จะการ์ดหมดมือได้แล้วโดยที่เราจะเล่นการ์ดจากหลุมแทนไง มันไม่จำเป็นที่จะต้องกลัวที่จะเอ้ย save มือไว้มัน ก็การ์ดไปดิ แล้วผมค่อยขุดเอามาทีหลังก็ได้ นั่นเองอ่ะ วิธีเล่นของ deck นี้จริงๆ Perfect Life สุดๆของมันคือ ผีน้อยดาเมียนนะ ดาเมียนลงมาปุ๊บ คุณพ่อแนะนำว่าให้เอาผีน้อยมีกลง drop เลย เพราะว่ามีแค่สองใบ ถ้า drop เราครบแล้ว คุณพ่อแนะนำให้เอาให้เอาบีอาทิสลงเป็นสุดท้าย อ่ะ เอาดาเมียน เอามิกลงแล้วก็เล่นไป หรือว่าถ้ามีดาเมียนอีกแล้วเราได้เริ่มหลัง คุณอาจจะเอาดาเมียนมาอีกข้างนึง หรืออาจจะเอาทอมมี่ แล้วเปิดห้าสามแล้วก็ทิ้งมันก็กระดูกไปก็ได้เนี่ยหาบีอาทิตแล้วทิ้งกระดูกไป ก็ได้ ก็ตี ขึ้นสองขึ้นสอง Perfect Life ของมันคุณพ่อแนะนำให้เป็นเจ้านี่ ค่อนข้างจะได้ใช้ก็ counter blast หนึ่ง โม่หลุมหนึ่งตอนนี้ในหลุมเรามีสองตัวนี้แล้ว ก็อาจจะเอาเจสซี่เจสซี่มา อ่ะ เกตหนึ่งไม่ต้องห่วง เพราะว่าเดี๋ยวเรา soul blast จาก skill ของบีอาทิสมันจะทำให้มีเกตมีดาเมียนลง drop อยู่แล้ว เพราะเพราะว่าเราขี้โกงลายๆมันไง แล้วก็ชุบหนึ่งตัว ก็ชุบเป็นเจ้านี่มา ง่ายๆ มาช่วยตี แล้วก็ถ้ามีมังกรโม่ไอ้ถ้ามีกระดูกโม่อาจจะโม่ก็ได้หรือไม่โม่ก็ตามใจเนาะ อันนี้ก็ตีแปดพันอ่ะหรืออาจจะมาเป็นอย่างนี้ก็ได้อ่ะ แล้วก็อันนี้ตีก่อนแล้วก็อันนี้ตี อันนี้ตีบวกห้าพันเสร็จแล้วตาย อันนี้ตีบวกห้าพันนะหรือแม่ลูกเต๋าให้ดู จะมันจะได้ตายแล้วไง dam หนึ่งคืนจาก skill ของไอ้เจ้ามอนนี่ ขึ้นสามขึ้นสามเป็น บี อาร์ ที ครับ deck นี้ต้องขึ้นเป็น บี อาร์ ที เนาะ อ่าแนะนำอีกนิดนึง Imaginary Gift Protect สอง คุณพ่อลืมหยิบมา คุณพ่อเอา Protect หนึ่งมาวางแทนก่อนนะ แต่เป็น Protect สองนะ skill บี อาร์ ที ครับ soul blast หนึ่ง soul blast เป็นดาเมียนทำให้ drop ตอนนี้เรามีศูนย์ หนึ่ง สอง สามครบแล้ว อืม ชุบหนึ่งใบ เพื่อ combo ของเราที่สมบูรณ์ถึงแม้ว่ามันจะตีไม่แรงมากแต่ก็จะชุบมังกรกระดูกนะฮะ ข้างขวาอาจจะลงเป็น อ่ะลงเป็นเจ้านี่ก็ได้ บัสหนึ่งโม่หนึ่งใบอาจจะโม่เป็น แต่อยากเราอยากให้มังกรกระดูกแรงใช่ไหมเราก็โม่เป็นไอ้นี่มาแล้วก็ชุบเป็นเจ้านี่แล้วเราก็ call มือหนึ่งใบมา สักหนึ่งตัวอาจจะ call เป็นดาเมียนก็ได้อ่ะดาเมียนก็หา หา หาหนึ่งตัวลงก็หาหาเป็นเบียอาทิตย์ หรืออาจหรือว่าอยากเก็บไว้ ride คุณก็หาเป็นคนอื่นอย่าง มังกรกระดูกหรือในโรสก็ได้ให้มันโม่โม่หลุมไปเอ้ยไม่ได้ดิมันขอผีน้อย ก็อาจจะเป็น เป็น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 อ่ะเป็นเจ้าเจสซี่ก็ได้มันไม่มีอะไรละมันครบแล้วก็ quest ครบแล้วก็โอเค บิดสอง โม่หลุมห้าอะไรก็ตาม อาจจะ call เป็นเจสซี่เลยก็ได้ เจสซี่ skill ครับ active กิน rear สองตัว อาจจะกินคู่นี้ แล้วชุบ skill ของเบียร์ทิสบอกว่าผีน้อยในสนามจะบวกพลังห้าพัน ทุกใบ อืม battle เลยครับ อ่า สมมติเมื่อกี้เราโม่ห้าเนาะคุณพ่อ ทิ้งไปห้าใบโง่กัน อ่ะ อ่า ข้างนี้อาจจะรอรับ trigger ของ van หรือเปล่า หรืออาจจะรอรับ trigger หรืออาจจะรอรับพลังของตัวอื่น คุณพ่อเอาอันนี้ตีไปก่อนเลย บวกห้าพันจาก Accel เนาะเอ้ยบวกพลังจาก force สองเอ้ย protect สองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอู้ บวกไปสองหมื่นพอดี ไม่ต้อง boost ก็ได้ boost ไว้เก็บไว้สุดท้ายนะ อ่ะสองหมื่นสองหมื่นเป็นสิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดสามสิบเจ็ดสามสิบเจ็ดตีเสร็จตายครับ อันนี้เราไม่ใช้ blast เลยนะ blast ยังเหลืออยู่แน่นอน เพราะฉะนั้น counter blast หนึ่งครับ หาการ์ดที่เกรดต่ำกว่านั้นหนึ่งเกรด call ลงช่อง rear มันบอกว่าให้เมื่อเมื่อ rear guard เราเมื่อ rear guard เราถูก retire จากความสามารถหรือค่า cost มันไม่ต้องบอกว่าผีน้อยตายนะ มันแค่หาผีน้อยเฉยๆ เจสซี่บวกห้าพันจาก skill ของบีอาทิตเจสซี่ตีเลยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องยังไม่ต้อง boost เจสซี่ตีให้กด skill ตัวเองบวกหนึ่งหมื่นจบการต่อสู้ตาย เป็นสิบสี่ยี่สิบสี่ van ตีเสร็จตายหงายหนึ่ง dam แล้วก็บีอาทิต counter blast หนึ่งครับ หาการ์ดเกรดต่ำผีน้อยต่ำกว่านั้นหนึ่งเกรดมา เป็นดาเมียน บีอาทิตให้ดาเมียนห้าพัน อยู่ที่ว่าเขาตก trigger ไหม ถ้าเขาตก trigger คุณก็ boost ไปเลย อืม boost ไป เป็น สิบ อ่าแปดสองสิบหก ยี่สิบหก สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดดาเมียนตีเสร็จงะตายครับหงายหนึ่ง dam แล้วก็ชุบเกรดศูนย์มา อืม skill ของมิก เมื่อลงมาจากความสามารถหรือค่า cost โม่หลุมสองใบ คราวนี้อาจจะมองว่าคุณโม่เก่งหรือคุณโม่โม่เป็นฮิวกับ กับมิกอีกใบหนึ่ง จะได้มีตัวเล่น เมื่อกี้ไอไอตอนที่ดาเมียนลงเมื่อกี้น่าจะเอามิกนะ อืม เมื่อจบการต่อสู้มันจะจิ้มเพื่อนหนึ่งคนบวกพลัง ตี เมื่อกี้เราเห็นดาเมียนตกแล้วเรามี เอ้ยเราเห็นมิกตก แล้วเรามีเผอิญว่าเรามีหนึ่ง dam เหลือ คุณก็ blast หนึ่งชุบมาก็ได้ ชุบมาแล้วก็โม่สองได้ skill แล้วรอรับ trigger ไป เพราะว่ามันตีแค่หมื่นเดียวเอง อ่ะไม่หมื่นเดียวเดี๋ยวบวกห้าพัน หมื่นห้า นี่ก็บวกห้าพันเพราะว่าเบียร์ทิสเห็นแจกพีน้อยทุกใบ trigger ลงลงข้างนี้ก็ได้ หรือจะลงข้างนี้ก็ได้ แล้วแต่ จบการต่อสู้ แล้วจบการโจมตีหรือ boost ใต้ จิ้มหนึ่งคนบวกหมื่นเพราะแนะนำว่าให้จิ้มไอ้นี่ ไอ้นี่จะแบก trigger ก็ได้แบบตรงข้างตกใจเหมือนเผลอๆ แล้วก็ข้างนี้ตี skill ของตัวมันเองบวกให้ตัวมันเองอีกห้าพันเป็นหนึ่งหมื่น สองหมื่นเก้าถ้าได้ trigger จะเป็นสามหมื่นเก้าสองขี แล้วก็อาจลืมลือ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 มีลืมไปว่ามีไอ้นี่อยู่อ่ะไอ้นี่ยังไม่ตีก็ได้เอาไอ้นี่ตีก่อน สิบห้าจะตีซ้ายตีขวาตีหน้าตีหลังตีอะไรก็ตีไป แล้วก็ตาย อ่าไอ้นี่จะได้หนึ่งหมื่นจากจากเมื่อกี้แล้วจะเป็นสองหมื่นแล้วก็ตัวมันเองห้าตัวมันเองที่ได้จากเบียร์ทิตห้าพันแล้วก็เมื่อมันตีจะบวกอีกห้าพันเป็นสามหมื่น สามหมื่นเก้า อืมเลขสามหาย สามหมื่นเก้าถ้าได้ trigger จะเป็นสี่หมื่นเก้าห้าหมื่นเก้าสองขีสามขีก็ แล้วแต่ ก็เล่นอยู่แค่นี้ประมาณนี้ ที่เหลือตอนนี้ drop เรามีเกินสิบใบแล้วใช่ไหม turn ต่อไปเราสามารถที่จะชุบจากไอเนี่ยมาได้ หรือถ้าเรา ride ใหม่เป็นเบียร์ทิสคุณก็ให้ protect สองข้างเดิมไปเรื่อยๆ แล้วก็ชุบเป็นมังกรกระดูก แต่ว่าถ้าเออว่าไม่ได้ ride ใหม่ คุณก็ใช้ skill ของไอเนี่ยกลับใต้ทิ้งมือหนึ่งใบแล้วชุบเป็นมังกรกระดูก หรือถ้าไม่มีไอ้นี่เลย แต่ว่าบนมือมีโคลัมบาด คุณก็จะโอคอโคลัมบาดมาสักข้างหนึ่งก็ได้ ซ้ายขวาหน้าหลังก็ได้ ไอ้นี่ ไอ้นี่ตายแต่ไม่ได้หงาย dam เนาะ อืม ใช้ซ้ายขวาอะไรก็ได้ไป คนลำบากเนี่ยมีรูว่างอาจจะคอเป็นคนลำบาก บัตหนึ่งชุบเป็นไอ้นี่น้ำงอชุบเป็นไอ้นี่ก็ได้ ก็ วิธีเล่นวิธีชุบมันมีอยู่แล้วสามใบค่อนข้างที่จะ ได้เล่นได้ใช้สบายๆ ไม่ได้ซีเรียส นั่นเองนะฮะ กับ ในอ่ะไม่ใช่ในโรดเบียทิสเบียทิสผีน้อยล้วนนั่นเองก็จะเป็น จริงๆพ่อตอนที่เล่นอ่ะค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะ มันมันมัน wave เยอะมากเลยอะ wave มันเยอะแบบน่ากลัวแถมตอนเนี้ย มีมีกอะมีกมันทำให้ ให้ wave สุดท้ายเราแรงมาก จากการโม่ของตัวเองจากการที่แจกพลังของมีกจากไอ้พวกที่ผีน้อยที่มันบวกพลังหนึ่งหมื่นเท่ากับว่ามันเหยียบ protect มันสามารถเหยียบ protect แล้วตีไอ้พวกผีน้อยมันตีออกหมื่นห้าได้อะ อ่าโดยเฉพาะเจสซี่เนาะเจสซี่ตีบวกหมื่นห้า มีกกับดาเมียนตีออกหมื่นหนึ่งเป็นหมื่นแปดกับหมื่นหก ก็ไม่ได้แย่ นั่นเองนะครับก็ การ์ดอย่างที่บอกตอนนี้อาจจะต้องหาตามร้านการ์ดหรือ หรือบูธ Myturnz ตามงานแข่งนะฮะถ้าถ้าจะรอตามเว็บ Myturnz เลยอาจจะต้องรอสิ้นเดือนนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้กับ เบียทรีช เนาะก็เดี๋ยวหลังจากนี้คุณพ่อน่าจะทำ ดี วี เอส และต่อและก็ ไว้ติดตามชมแล้วกันนะครับวันนี้คุณพ่อปลุกผีจริงๆมีมีนารุคามิสาย สายดากอนิก แวนควิกเชอร์นะ รอลงอยู่เหมือนกันนะครับก็ ไว้ติดตามชมแล้วกันหรือถ้าอยากดูแวนควิกที่มันเก่าๆไม่ใช่แวนควิก อ่าดากอนิกดากอนิก ดากอนิกไม่ใช่แวนควิกมันชื่ออะไรดากอนิกคิมสันเออดากอนิกคิมสันเนาะ เออนั่นแหละ <laughs> ก็ไว้ติดตามชมแล้วกันนะครับวันนี้คุณพ่อไปแล้วนะฮะ ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับ